ภาพล่าสุดอ๋อย สินาภรณ์หลังหาย 10 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องและนักแสดงที่คนอีกหลายๆคนพอจะรู้จักและคุ้นชื่ออย่างดีสำหรับอ๋อย สินาภรณ์ พิไลลักษณ์ คนรุ่นหลังอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่ถ้าหากว่าเป็นคนรุ่นเก่ารุ่นกลาง หลายคนเป็นต้องร้องอ๋อ ถ้าหากว่าบอกว่าเธอคือหนึ่งในสามบอมที่มีน้อยฉวีวรรณบุญปก ต้อยพิมพิไลไชโยนั่นเอง จากนั้นเป็นต้นมาตอนหนึ่งที่ทำให้คนพูดถึงอ๋อยอีกรอบ เมื่อคุณปั้นนักแสดงนางแบบสุดแซ่บ ตอกแตกทัดสวงมณีจันทร์ จนกระทั่งโด่งดังในตอนนั้น โดยภายหลังที่เธอหายหน้าหายตาไปนาน เธอได้มีโอกาสออกมาเปิดใจว่า ปัจจุบันนี้เป็นลูกน้องพี่ต๋อย ไตรภพลิมปพัทธ์ เป็น PR ค่ะ ทำมา 10 กว่าปีแล้วที่บริษัท Bond and Associate จำกัด มีรายการ Today Show แล้วก็ครัวคุณต๋อย ที่ได้มาทำงานกับพี่ต๋อยก็เพราะว่าเราสนิทกับพี่แหม่ม เทพยุดาศรียาภัย พี่ต๋อยต้องการจะได้ PR ซึ่งที่ตรงนี้มันเกี่ยวกับสายสัมพันธ์มากกว่า โชคดีที่เราสนิทกับพี่แหม่ม เขาไว้ใจเราก็เลยดึงมา ตอนนั้นอ๋อยก็ผันตนเองมาทำงานเบื้องหลังไม่ค่อยออกตัว มาอยู่กับพี่ต๋อยก็ไม่ค่อยออกสื่อ คนก็ไม่ค่อยทราบ จะรู้แค่ว่าอ๋อยยังอยู่นะ แต่เขาก็จะไม่ตามไม่อะไร เพราะเราบอกสต็อป หัวเราะ ห้ามบอกเลยค่ะว่าเราอยู่ไหน เพื่อนฝูงเชิญชวนให้ไปเล่นละคร เราก็ไม่เอาแก่แล้ว ไม่ได้อยากต้องการจะท่องบท เบื่อที่จะมาแสดง อาจจะด้วยอายุ คนอื่นเขาแฮปปี้กัน เพราะว่าเป็นงานที่เขารัก เราก็รักนะ แต่ว่าให้เล่นเราไม่เล่นแล้ว เนื่องจากเราเป็นผู้ที่ไม่ค่อยรักความสวยงาม ชอบแต่งตัวบ้าๆบอๆสมัยเป็นสาว เราอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ แต่งแซบ แต่ว่าในตอนนี้เหรอ ใส่แบบแทบจะปิดคอหอย ตัวจริงไม่ได้แซบเลย เรียกว่าซกมกก็ได้ หัวเราะ ก็เลยแอนตี้ แล้วเราก็ไม่อยากที่จะให้เขามารอเรา ปิดตายตนเองในเรื่องของการแสดงไปเลย ตอนที่เรารวมกลุ่มถ่ายรูปกันกับเพื่อนๆ แล้วมีคนนึงออก เราก็จะไปแอบข้างหลัง อารมณ์เหมือนหลบเจ้าหนี้เลยจ้า เพราะเป็นคนสู้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเธอลุยทุกรูปแบบ ซึ่งในขณะเดียวกัน อ๋อยสินาภรณ์ก็พยายามปลีกเวลาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะนิติศาสตร์ หวังว่าวันหนึ่งเธอจะต้องมีปริญญากับเขาบ้าง สุดท้ายวันที่ความสำเร็จก็มาถึง แม้ว่าจะใช้เวลาในการศึกษาอยู่ยาวนานหลายปี แต่นี่เป็นความยินดีที่สุดในชีวิตของผู้หญิงแกร่งคนนี้ โดยเมื่อเร็วๆนี้ อ๋อย สินาภรณ์พร้อมหลานสาวแท้ๆ น้องพลอยพิมพันธ์สิทธิชัย ได้รับพระราชทานปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ท่ามกลางญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงที่ไปร่วมยินดีจำนวนมาก ทั้งนี้อ๋อย สินาภรณ์เผยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสว่า ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ เพราะไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเรียน เราต้องทำงานหาตังค์ เพราะอ๋อยมีภาระมากมาย บอกตรงๆว่ามีท้อหลายครั้ง แต่ว่าในที่สุดก็ให้กำลังใจตนเองว่า ถ้าเราสู้มันต้องได้สิ มันจะต้องเสร็จ บางทีอาจจะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ถ้าหากว่าเราหยุดเรียน มีความรู้สึกว่าไม่ไหวมันไม่จบแน่ๆ แต่ถ้าเราฮึดสู้ อย่างไรก็ต้องเสร็จ ช้าหน่อยช่างเถิด เพราะไม่มีใครแก่เกินเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจมากกว่า ถามว่าจะศึกษาต่อโทไหม เธอบอกไม่เต็มเสียง หากว่ามีโอกาสก็อยากจะเรียนต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง งานนี้เสี่ยต๋อย ไตรภพ บอสใหญ่เจ้าของรายการทูไนท์โชว์จะว่ายังไงเนี่ย